สวัสดีครับ สวนบอนสีพระทำ คลิปนี้จะพามาอัปเดตบอนสี ที่ถือว่าเป็น ตัวที่สวนบอนสีพระทำ สะสมไว้เป็นพิเศษนะครับ อยู่ในตับพุทธประวัตินะครับ และบอนสีต้นนี้มีชื่อว่าพระโมคคัลลานะนะครับ พระโมคคัลลานะถือว่าเป็นบอนแข้งนะครับ เป็นบอนมีแข้ง บอนกาบมีแข้งอยู่ในตับพุทธประวัตินะครับ เป็นบอนที่ก้านยาว เป็นบอนใบยาวนะครับ สีออกสีแดงนะครับ ออกโทนสีแดง กระดูกใบเส้นใบมีทั้งสีเขียวและสีขาวขึ้นอยู่กับหน้าของ ต้นนั้นๆนะครับว่า มาจากหน้าเขียวหรือหน้าขาว ถ้าหน้าเขียวเวลาเขากัดแดงเส้นใบกระดูกใบก็จะ ออกสีเขียว ถ้าเกิดหน้าขาวเส้นใบกระดูกใบก็จะออกสีขาวเป็นบอนใบยาวแบบนี้ก้านยาวนะครับ แล้วก็มี แข้งนี่ครับนี่เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ นี่ วันนี้นะครับวันนี้จะทำการเปลี่ยนกระถางนะครับ เปลี่ยนกระถาง บอนสี พระโมคคัลลานะเราก็จะทำการแยกนะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกต้นหนึ่ง นะครับ ในนี้มี6ต้นนะครับ มี6ต้นแล้วก็ แม่ใหญ่ที่เคยถ่ายไปในคลิปก่อนๆเนี่ยอีก1ต้น เพราะว่าตอนนี้เขามีหน่อนะครับ ก็จะต้องทำการแยกเขาจะได้ไม่ต้องแย่งอาหารกันนะครับ ต้องทำการแยกแล้วนี่ แม่ใหญ่ประจำสวนเห็นไหมครับนี่ สวยงามมากเห็นไหมครับนี่ โอ้ใบใหญ่มากนะครับ แล้วก็เป็น พระโมคคัลลานะที่เกิดจากหน้าขาวนั่นเองนะครับ เพราะว่าเส้นใบกระดูกใบนี้ก็ขาว นะครับ แล้วก็มีหน่อ นะครับ มีหน่อ ก็จะทำการ แยกหน่อนะครับ ส่วน 6 ต้นนี้ที่เอาไว้ตั้งแม่ก็จะทำการ อัพกระถาง อัพเป็นกระถาง 10 นิ้วนั่นเอง นะครับ ส่วนต้นนี้จะเป็นกระถาง 12 นิ้ว นะครับ จะเป็นกระถางใหญ่หน่อย จริงๆบอนสีก็สัก 10 นิ้วกำลังดีนะครับกำลังดีแล้วก็ประหยัดพื้นที่ด้วยที่สำคัญ ประหยัดพื้นที่ประหยัดดินปลูกด้วยนะครับ ตอนนี้ มี บอนสีดอกบานแล้วแต่ว่า ยังไม่ได้เช็คเงินแสนนี่ก็ออกดอกนะครับ ตอนนี้ยังทำอะไรไม่ได้เงินแสนเนี่ย แยกหน่อไป 2-3 รอบแล้ว ตอนนี้ออกดอกนะครับ ออกดอก นะครับ แต่วันนี้เดี๋ยวมา อัปเดตเกี่ยวกับพระโมคคัลลานะกันก่อนเดี๋ยวเรามาดู6ต้นนี้ก่อนนะครับ นี่อุ้ย บางคนบอกชอบ มากๆนะครับ ชอบมากๆด้วยลักษณะพิเศษนะครับ ที่มีแข้งแบบนี้ แล้วก็ ที่สำคัญบางท่านบอก จะถูกจะแพงขอให้แดงไว้ก่อนว่าอย่างนั้น <laughs> นะครับ จะถูกจะแพงขอให้แดงไว้ก่อน อันนี้ต้นที่1นะครับ ต้นที่1มาต้นที่2 ต้นที่สองมาดู เนี่ย กัดแดงทุกต้นนะครับเนี่ยอันนี้แดงสวยมาก นี่แดงกำลังดีเลยเงาวับเลยเวลาเจอแสง นะครับ พระโมคคัลลานะต้นที่สอง ต่อไปต้นที่สามนี่โอ้ยต้นนี้ต้อง เนี่ยกอใหญ่แล้วต้องรีบเปลี่ยน เพราะว่าเนี่ยรากทะลุกระถางแล้ว เนี่ยครับนี่ สวยงามมากนะครับนี่ สวยงาม ต้นนี้ใหญ่เลย เนี่ยนี่ก็เลี้ยงมาจากต้นเล็กๆนะครับที่ ให้โยมบูชาไปก็ สำหรับใครที่นำไปเลี้ยงก็น่าจะไซส์น่าจะใกล้เคียงกันแล้วตอนนี้ นะครับเพราะว่าเนี่ยต้นสูงมาก เนี่ยความสูงสูงกว่า70ประมาณ75เนี่ยสูงกว่า75เซนแล้ว นะครับ แล้วก็ต้นนี้ จะค่อนข้างที่จะ ออกใบใหญ่กว่าเพื่อนเลย นะครับเห็นไหม เวลาเทียบกัน เนี่ยใบเนี้ย สวยทรงสวย ทรงสวยแล้วก็ใบใหญ่มาก นะครับ สวยงามแล้วก็อีกหนึ่งต้น ครบ6ต้นที่เอาไว้ตั้งแม่จริงๆมีอีกนะครับมีอีกแต่ว่าต้นนั้นเขาเพิ่งจะโต นะครับเพิ่งจะโตก็จริงๆก็เกิดจาก ต้นเล็กนั่นแหละแต่ว่าทีนี้เราไม่ได้จำหน่ายก็เลยเก็บไว้ตั้งแม่กำลังกัดสีนะครับตอนนี้ อันนี้6ต้นนะครับจะอัพขึ้น กระถาง10นิ้ว ส่วนต้นใหญ่นี้นะครับต้นใหญ่นี้ก็จะทำการแยกหน่อ นะครับแยกหน่อ ถ้า แต่ดูๆแล้วหน่อเขาก็น่าจะ ลง10นิ้วเหมือนกันนะครับเพราะว่าใหญ่แล้วนี่ ใบใหญ่แล้วนะครับ6นิ้วน่าจะเอาไม่อยู่ที่นี่จะมีกระถาง4นิ้ว6นิ้วแล้วก็10นิ้วนะครับใหญ่สุดก็จะเป็น12นิ้วแต่ว่า ช่วงหลังๆนี่ก็ใช้10นิ้วนะครับ12ก็ไม่ได้ใช้แล้ว นะครับเดี๋ยว ขออนุญาตยกออกมาก่อนนะครับ นี่นะครับยกออกมาแล้ว แม่ใหญ่ประจำสวน สำหรับพระโมคคัลลานะ ใหญ่จริงๆนะครับใหญ่มากๆเนี่ยดูเทียบกัน เดี๋ยวขยับเข้าไปใกล้ๆนี่ให้เห็นใบชัดๆเลย เห็นไหมครับนี่ ดูนี่ ให้เทียบใบต่อใบเลย ใหญ่มากแล้วก็ใบหนานะครับใบหนา ดูใกล้ๆทรงสวยนะครับทรงสวยหน้าเนี่ย หน้าแบบมีแก้มแบบนี้นะครับมีแก้มมนๆเหมือนเทพอัปสรา ใบนี้นะครับไม่ใช่ทุกใบ นะครับหน้ามนๆ เนี่ยดูแข้งเขาถ้าต้นโตในแข้งสวยมาก นะครับแข้งสวย สีแดงชัดเจน นะครับ ทรงใบแข็งแรงใบหนา นะครับ ทีนี้พอเราแยกแล้วเนี่ยไอ ใบที่มันเกิดอาการน่าจะเกิดจากแสง ที่หรืออุณหภูมิที่ร้อนจัดนะครับเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะอาจจะเป็นสนิม ไม่แน่ใจว่าเป็นราสนิมหรือเปล่า นะครับด้วยอุณหภูมิบางทีเราไม่ได้ ระบายอากาศด้านในเพราะว่า บางทีมันร้อนจัดนะครับก็จะทำให้ บอนเกิดอาการเฉาหรือว่าเหี่ยวนะครับ บางทีก็อาจจะเกิดจากการให้น้ำคือตอนนี้หลายๆท่านที่ประสบปัญหา 1 เกิดจากการให้น้ำที่เยอะเกินไป 2 เกิดจากอุณหภูมิที่ร้อนเกินไป นะครับก็ทำให้บอนสีเกิดการไหม้หรือว่า เกิดการเหี่ยวถ้าเกิดน้ำมากเกินไปเนี่ยตรงใบจะเป็นราสนิมหรือว่าเป็นจุดๆแบบนี้หรือบางต้นนะครับบางต้นของ โยมที่ส่งมาให้ดูก็คือรากเน่า ใบเน่าใบเหลืองอย่างเงี้ยนะครับนี่คือเกิดจากดินปลูกนั่นเองดินปลูกที่มีความแฉะเกินไปมีน้ำมากเกินไปก็ทำให้ ใบของเขาที่ คายน้ำเนี่ย มันคายไม่ทันมันก็ทำให้เกิดอาการ เรียกว่าอะไรดีสำลักหรือจมน้ำนั่นเองแล้วก็ใบก็จะเหลืองจะช้ำ แล้วก็เหี่ยวไปในที่สุด นะครับเพราะฉะนั้นปริมาณน้ำก็ให้พอเหมาะ อุณหภูมิภายในบางทีถ้าเรามีเวลาหรือ เราเดินเข้ามาในสวนเนี่ยก็หมั่นดูว่าอุณหภูมิในตู้เขาร้อนเกินไปหรือเปล่าจริงๆเขาก็ชอบอากาศร้อนชื้นนั่นแหละแต่บางทีก็ต้องดูว่า ถ้าแดดมันแรงวันนั้นแดดแรงมากเนี่ยก็พยายามอาจจะเปิดตู้นิดๆนะครับเปิดตู้นิดๆนิดนึงนะครับนิดนึงไม่ต้องเยอะ นะครับพอให้เขาได้ระบายให้อากาศถ่ายเทออกมาแต่ ถ้าในช่วงกลางวันเปิดเยอะขนาดนี้บางทีเขาปรับอุณหภูมิไม่ทันก็จะทำให้ บอนเฉาได้เหมือนกันเพราะว่า บอนสีเนี่ยเขาอยู่ในตู้แบบนี้แล้ว เราไปเปิดในช่วงที่อากาศร้อนๆหรือช่วงเที่ยงเป็นต้นไปเนี่ยอากาศจะร้อนแล้วมาเปิดแบบนี้บางทีเขาปรับไม่ทันก็ทำให้ก้านเขาเฉาได้เพราะฉะนั้น วิธีนะครับก็จะเคยพูดไปก่อนหน้านี้แล้วแหละนะครับวิธีที่จะทำให้บอนสีออกมาแล้ว ออกมาอยู่ด้านนอกแล้วไม่เฉาคอไม่ตกนะครับก็คือ ให้เปิด ตู้นะครับตู้อบให้เปิดไว้ตั้งแต่ช่วงเย็นเป็นต้นไปก็คือ 6 โมงเย็นเป็นต้นไปก็ได้หรือจะ 6 โมงครึ่งนะครับที่หรือจะเอาช่วงพระอาทิตย์ตกแล้วก็ช่วงพลบค่ำนะครับช่วงพลบค่ำแล้วก็เราก็เปิดตู้ไว้แบบนี้ นะครับเปิดไว้ทั้งคืนนะครับแล้วเขาจะค่อยๆปรับสภาพ เข้ากับอุณหภูมิกับอากาศ ได้นะครับเพราะฉะนั้น ใครที่อยาก นำบอนสีมาเลี้ยงนอกตู้แบบว่าอยู่ในตู้เขาโตแล้วน่าจะแข็งแรงแล้ว นะครับ ก็ให้เปิดตู้ไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ ก่อนที่จะนำออกจากตู้ให้เปิดไว้สัก ให้เปิดตู้ไว้ค้างคืนนะครับ พอเช้ามาเขาก็จะปรับอุณหภูมินะครับในตัวของเขาเองก็จะทำให้บอนสีก้านไม่ตกคอไม่เหี่ยวไม่เฉานั่นเองนะครับ แล้วเขาก็จะปรับสภาพเข้ากับ อากาศนอกตู้ได้ แล้วเราก็สามารถ เลี้ยงนอกตู้ได้เลยนะครับสำหรับต้นไหนที่เราคิดว่าเขาแข็งแรงแล้ว ก็อยากจะเอาออกมาเลี้ยงนอกตู้นะครับ ก็ใช้วิธีนี้นะครับ เปิดตู้ไว้นะครับ เปิดตู้ไว้ให้ตลอดทั้งคืนเลย นะครับ จนถึง พรุ่งนี้เช้าเขาก็จะปรับ สภาพได้เองนะครับ นี่คือการ ดูแลบอนสี อยากเลี้ยงบอนสีนอกตู้ แต่ว่าเคยเลี้ยงในตู้มาก่อนนะครับ วิธีที่จะ ทำให้บอนสีไม่เหี่ยวเฉานะครับ ก็เปิดตู้ไว้อย่างนี้นะครับ เปิดตู้ไว้อย่างนี้ แล้วพรุ่งนี้ค่อยนำออกจากตู้แล้วมาเลี้ยงนอกตู้ได้เลย นะครับ แต่ถ้า ไปเปิดในช่วง สายๆเป็นต้นไปจนถึงช่วงบ่ายเนี่ยแล้วอยากจะออกมาไว้นอกตู้เนี่ยโอกาสที่บอนสีจะเหี่ยวหรือคอตกนี่เปอร์เซ็นต์สูงมากๆนะครับ เพราะฉะนั้น แนะนำนะครับ แนะนำว่าควรจะเปิด ในช่วง ให้เขาอากาศถ่ายเทในช่วงกลางคืนดีกว่า นะครับ อันนี้ก็มาแนะนำให้ฟัง แล้วก็วันนี้ นะครับจะมาเปลี่ยนกระถาง นะครับ จะมาเปลี่ยนกระถางก็จะ พูดอีกครั้งว่าที่สวนบอนสีพระทำเนี่ย เราไม่ได้ใช้ดินผสมเลยแม้แต่น้อยนะครับ ส่วนใหญ่จะเกิดจากใบไม้ก็คือใบก้ามปูนั่นเอง ใบก้ามปูล้วนๆนะครับ หรือช่วงไหนมีใบมะขามก็แค่ใส่ไปสักส่วนหนึ่งนะครับ ที่เหลือใบก้ามปูหมดเลย นะครับ3 ต่อ 1ก็ได้ แต่บางสวนอยากจะให้ เขาเรียกว่าธาตุอาหาร หรือสารอาหารพวก ที่อยู่ใน ดินปลูกเนี่ยอยากเอาไว้นานๆหน่อยก็อาจจะดินสักส่วนหนึ่งนะครับ ใบก้ามปู3ส่วน แล้วก็ใบมะขาม1ส่วน นะครับ อย่างนี้ก็ได้ นะครับ แต่ว่าคือข้อดีของการปลูกแบบใบก้ามปูล้วนๆก็คือเนี่ยครับ บอนสีโตไว ให้สีสวย นะครับ จริงๆไม่รู้ว่าอันนี้จะเป็นข้อเสียไหมก็คือ เขาจะย่อยสลายเร็วขึ้นนั่นเอง ก็ไม่ถึงกับเป็นข้อเสียนะครับ ถ้าในบางพื้นที่หรือเรามี ใบก้ามปูที่เพียงพอนะครับ ใบก้ามปูที่เพียงพอก็คิดว่าไม่มีปัญหานะครับ ไม่มีปัญหา เราก็ เมื่อเขา ใบก้ามปูหมดสภาพอย่างเงี้ยเราก็เปลี่ยนนะครับ แต่ถ้าอยากให้อยู่นานก็เติมดินเข้าไปสักส่วนหนึ่งนะครับ แต่ที่นี่ใช้ใบก้ามปูล้วนๆนะครับ ใบก้ามปูล้วนๆ เกริ่นมาพอสมควรแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ จะนำ เนี่ยนะครับ จะนำ บอนสีที่ คัดออกมาแล้วเนี่ยเอามา up size นะครับเป็นกระถาง 10 นิ้วนะครับเพื่อตั้งแม่เป็นแม่พันธุ์ต่อไปแล้วก็ ส่วนใหญ่นะครับพอ เรา เปลี่ยนกระถาง up size แล้วเนี่ย ด้วยความที่เราใช้ใบก้ามปูล้วนๆนะครับใบก้ามปูล้วนๆก็ทำให้บอนสีโตไวแข็งแรงหัวสมบูรณ์มีหน่อเยอะนะครับ ไม่ เนี่ยให้ดูกระถางใหญ่ที่ถ่ายให้ดู นี่ก็คือใบก้ามปูล้วนๆนะครับนี่ ใบก้ามปูล้วนๆแล้วดู ให้ดูที่โคน อันนี้คือ หนึ่งต้น อันนี้ ต้นที่สองอยู่ตรงนี้อันนี้ต้นที่สามนี่ต้นที่สี่ แล้วหน่อใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับหน่อใหญ่ๆทั้งนั้น นะครับ เอาวันนี้เราทราบแล้วว่าจะมาทำการเปลี่ยนกระถาง นะครับเปลี่ยนกระถางเปลี่ยนดินปลูก up size กระถางให้กับพระโมคคัลลานะนะครับแต่สิ่งสำคัญวันนี้จะมาแนะนำนะครับมาพูดเกี่ยวกับว่าทำยังไงให้ บอนสีกัดสีสวยแบบนี้โตไวแบบนี้ หรือว่ามีหน่อมีเขี้ยวที่ดกๆแบบนี้ นะครับวันนี้ก็เดี๋ยวเอานี่ไปตั้งเป็นตัวอย่างแล้วก็จะ อธิบายให้ฟัง นะครับเพราะว่า หลายๆท่านก็คงอยาก จะได้ วิธีที่ทำยังไงให้ บอนสีใบสวย นะครับแล้วก็โตไวแข็งแรงอย่างเงี้ยนะครับ จริงๆสอบถามเข้ามาเยอะนะครับในช่องก็ดี ใน LINE ก็ดีใน Facebook บอนสีพระธรรมก็ดี นะครับเนี่ย ก็จะสอบถามเข้ามาว่ามีวิธีหรือว่ามี สูตร ดินปลูกยังไงให้ บอนสีฟอร์มสวยกัดสีสวยแบบนี้ นะครับวันนี้จะมาแนะนำให้ฟังอีกรอบหนึ่งจริงๆเคยอธิบายไปในคลิปก่อนๆแล้วในคลิปที่ทำการน่าจะเป็นคลิปที่ทำการผ่าขุมทองนะครับในคลิปนั้นก็อธิบายเกี่ยวกับ การใช้ใบไม้หรือว่า ในคลิปสูตรดินปลูกก็ทำแล้วนะครับก็ทำแล้วแต่ว่าวันนี้จะมาพูดอีกทีหนึ่งสำหรับ ใครที่เพิ่งเข้ามารับชมใหม่นะครับก็จะมาอธิบายให้ฟังนะครับสำหรับช่องบอนสีพระธรรมวันนี้ก็มาแชร์ประสบการณ์นะครับมา แนะนำให้เป็นวิทยาทานดีกว่านะครับเป็นวิทยาทาน ให้แก่ชาวดูไบทุกท่านที่ชื่นชอบใน บอนสีนะครับ จริงๆ ดินปลูกของสวนบอนสีพระทำ นะครับ อย่างที่ได้เกริ่นไปคือใช้ใบก้ามปูล้วนๆนะครับ ใบก้ามปูล้วนๆนี่ ใบก้ามปูเราคัดใบก้ามปูที่แห้งนะครับ แห้ง ที่อยู่ใต้ต้น ไม่ว่าจะเป็นแล้วแต่พื้นที่เนาะบางพื้นที่เรียกก้ามปู บางพื้นที่เรียกสำสาช้ำชานะครับหรือบางพื้นที่เรียก จามจุรีนะครับ จามจุรีก้ามปูช้ำชาอย่างเงี้ยนะครับ เราก็กวาดมาอันนี้โยมกวาดมาให้ <laughs> โยมกวาดมาให้ เสร็จแล้วก็ ทำการ หมัก นะครับนำใบก้ามปูเนี่ย มาหมักถามว่าผสมอะไรไหมก็ใส่แค่กากน้ำตาลนะครับ ใส่แค่กากน้ำตาลละลายน้ำแล้วก็นำใบก้ามปูแช่ไว้ 1-2 คืนนะครับ แช่น้ำไว้ 1-2 คืน จากนั้นนะครับ เราก็นำใบก้ามปู นะครับ ขึ้นมาหมักในกระสอบไว้อีก 7 วันนะครับ เอาใบก้ามปูขึ้นจากน้ำแล้วก็นำใบก้ามปูนั้นใส่กระสอบหมักไว้อีก 7 วัน หรือบางท่านอยากให้นานหน่อยก็อาจจะเป็น 14 วันก็ได้นะครับ หรือเดือนหนึ่งก็ได้แล้วแต่ว่าเรารีบหรือเปล่านะครับ ถ้า ไม่รีบก็ 14 วันถึง 30 วันได้ แต่ถ้าเราจำเป็นต้องใช้ใบก้ามปูมีจำนวนไม่เพียงพอก็ 7 วัน หลังจาก เรานำมาหมักในกระสอบได้ 7 วันแล้วเนี่ย ก็นำออกมา เทนะครับ เท ตากแดดให้แห้งนะครับ ตากแดดให้แห้งจะ2 แดด 3 แดดแล้วแต่ว่าให้แห้งนะครับ ให้แห้ง แห้งจนกรอบเนี่ย แห้งจนกรอบเลยกำแล้วก็เนี่ย แบบนี้เลย อันนี้คือปกติได้มาจะเป็นใบแบบนี้นะครับ แต่เราให้เราจับจนกรอบจนเขา เวลาเราบี้แล้วมันจะเนี่ยครับจะเป็นแบบนี้ เขาเรียกว่าอันนี้หมักแบบหยาบ บางท่านก็จะ ใช้เครื่องบดช่วยแต่นี่ใช้มืออย่างเดียว ใช้มือขยี้ อยากได้ความละเอียดขนาดไหนก็มือเราเนี่ยแหละ นะครับ เป็นคนรังสรรค์เองเลยนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการ เนี่ยที่สำคัญหลังจากหมักแล้วเนี่ยไอตัวพวกนี้เราก็คัดออกไม่ว่าจะเป็นหิน เป็นกิ่งไม้หรือแม้กระทั่งก้านของ ใบก้ามปูเนี่ย ของต้นก้ามปูเนี่ยเราก็คัดออก นะครับ แต่ตัวไหนที่มันเนี่ยมันผุแล้วก็ไม่เป็นไร แต่ตัวไหนที่ เขายังแข็งแล้วก็ยังเหนียวอยู่เนี่ยไอ้ก้านที่ยังเหนียวหรือกิ่งไม้ที่ยังแข็งให้คัดออก เพราะว่าตัวเนี้ยจะไป ทำให้ดินปลูกเรานะเกิดเชื้อรา เกิดเชื้อราแล้วครับแล้วเป็นยังไงครับ ก็ทำให้รากบอนสี เกิดอาการเน่านั่นเอง เน่าแล้วทำให้บอนสี เหลืองใบเหี่ยว แล้วก็ <laughs> ดับสลายในที่สุดนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ พอเราได้ใบก้ามปูมาแล้วเนี่ยเราก็คัดใช่ไหมครับนี่จะมีกิ่งไม้แบบนี้เราก็คัดออกนะครับคัดออกแล้วก็ คือให้เหลือน้อยที่สุดจริงๆบางทีมันก็คัดออกไม่หมดนะครับเพราะว่า ตัวก้านของเขาเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน นะครับเนี่ยจะมีอย่างนี้ด้วยเศษหินนี่ก็เอาออกนะครับเอาออกเลย ให้เหลือ ก้านและกิ่งไม้น้อยที่สุดนะครับแล้วถึงนำไปปลูก อันนี้ก็ทำเป็นอันนี้ทำเป็นแบบละเอียดทีนี้เราจะมาดูใบก้ามปูว่าเอาทำไมมีทั้งแบบหยาบแบบละเอียด หรือแบบ ปกติเลยไม่ต้องแบบละเอียดหรือหยาบอะไรก็คือเป็นใบๆเลยนะครับเพราะว่าการบดเขามีบดแบบหยาบกับบดแบบละเอียด บดแบบละเอียดเนี่ยเหมาะกับ บางทีบางท่านไม่มีพีทมอส ก็จะใช้ใบก้ามปูที่บดละเอียดเนี่ย ในการเพาะเมล็ดนะครับในการเพาะเมล็ดทีนี้ในการบดหยาบๆแบบเนี้ย นี่คือใบก้ามปูที่ใช้มือนี่แหละบดมันก็จะหยาบๆหน่อยตัวนี้เหมาะสำหรับ บอนสีที่เกิดจาก การผ่านะครับเกิดจากการผ่าเราก็จะใช้ บดแบบหยาบๆแบบนี้ ในการปลูกจะทำให้รากของ ชิ้นผ่าบอนสีหรือว่า บอนสีเบบีของเรานี่แหละนะครับ จะทำให้รากเขาเน่ะเดินดีหาอาหารได้ดี นะครับแต่ถ้าใช้ใบแบบนี้ถามว่าใช้ได้ไหมก็ใช้ได้แต่ว่า เวลาเรา นำชิ้นผ่าที่งอกเป็นใบ เล็กๆออกมาแล้วเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะ1ตั้งทรงยาก2รากเขาจะเดินไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้อง ขยี้หรือบี้ให้ หยาบๆหน่อยนะครับอาจจะไม่ละเอียดมากนะครับแต่ก็ให้ ใบแบบดู เป็นชิ้นเล็กลงนะครับ ก็จะสะดวกต่อ บอนสีในการ หาอาหารของเขานั่นเองก็จะทำให้ราก เดินดีขึ้นนะครับส่วนใบแบบนี้นะครับใบแบบนี้ที่ไม่ต้องผ่านการ บี้หรือขยี้เลยเนี่ยตัวนี้ จะเหมาะสำหรับการลงกระถางใหญ่ๆเห็นไหมครับจะเหมาะกับการลงกระถางใหญ่ๆแบบนี้ นะครับใบนี้ไม่ต้องไปขยี้ไม่ต้องไปอะไรเลยนะครับ จะเหมาะกับ ต้นที่เป็นต้นแม่แล้วก็สำหรับเปลี่ยนกระถางย้ายกระถางนั่นเองถ้าเป็นใบก้ามปูแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะ แยกเป็น 3 ระดับที่พูดไปคือแบบละเอียดเลยเนี่ยเหมาะสำหรับการเพาะชิ้นเพาะเมล็ดนะครับขออภัยถ้าแบบละเอียดเลยเนี่ยเหมาะกับการเพาะเมล็ด ถ้าแบบหยาบนะครับแบบหยาบๆขึ้นมาหน่อย ก็จะเหมาะกับการปลูก ชิ้นบอนสีนะครับ ชิ้นผ่านะครับผมเหมาะกับการ ปลูกชิ้นผ่านะครับ ส่วนแบบนี้เหมาะ กับการเปลี่ยนกระถางเพื่อ up size ให้กับบอนสีนั่นเอง นะครับ ก็มีอยู่ 3 ระดับที่ใช้นะครับ แต่จริงๆที่นี่ก็ใช้แค่ 2 ระดับคือแบบหยาบ นะครับ แล้วก็แบบ นี้นะครับ ส่วนการเพาะเมล็ดที่นี่ก็อาศัย ใบก้ามปูรองพื้น แล้วก็ปิดด้วยพีทมอสนั่นเอง เพราะว่าก็พอจะหาซื้อได้อยู่นะครับ ก็ เอามา ปิดอีกทีหนึ่งนะครับ ในการเพาะเมล็ดนะครับ แล้วก็ วันนี้ก็ได้มาพูดถึง วิธีการ ทำดินปลูกของสวนบอนสีพระทำก็มีประมาณนี้ นะครับ มาแนะนำให้กับชาวดูไบที่ชื่นชอบและรักในบอนสีนะครับ ได้ทราบกันว่ามีวิธีทำยังไงให้ บอน โตไวใบใหญ่กัดสีสวยนะครับ ให้ลูกดกๆแบบนี้ นะครับ วันนี้ก็มา แบ่งปันประสบการณ์นะครับ จากสวนบอนสีพระทำ นะครับสวนเล็กๆที่ทำด้วยใจนะครับ ที่ใส่ใจในการเลี้ยงดูนะครับ ก็เคยพูดไปในคลิปก่อนๆอีกแล้วว่า เมื่อเราเลี้ยงด้วยใจรัก เขาก็มักจะตอบแทนเราด้วยความสวยงามแบบนี้ นะครับ นี่คือสิ่งที่ทุกท่านปรารถนาและต้องการนั่นคือความสุข ในชีวิตนั่นเอง เพราะฉะนั้น ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนนะครับ ได้รับชม คลิปของช่องบอนสีพระทำแล้วนะครับ ถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามที่สำคัญกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องว่าจะพาไป อัปเดตบอนสี มีวิธีแนะนำอะไรเกี่ยวกับบอนสีอีกก็กดติดตามกดกระดิ่งไว้เลย นะครับ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งอย่าลืมคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับช่องบอนสีพระทำด้วยนะครับ จะได้ นำสาระดีๆ หรือว่าบอนสีหน้าใหม่ๆนะครับ มาให้รับชมกันต่อไปนะครับสำหรับ วันนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่าน มีความสุขกับการปลูกบอนสีสุขจากธรรมชาติขอเจริญพร